What's in it?
มีอะไรข้างใน
What's in it?
มีอะไรข้างใน
What's in it?
มีอะไรข้างใน นั่นน่ะสิมีอะไรข้างใน
What's in it?
นำจดหมายไปส่งให้ถึงบาทหลวงมันที่อารามดิดาดานิลอฟ โอเคครับตอนนี้เราก็ต้องไปส่งจดหมาย ทำการเดินทางโอ้โหโคตรโล่ง บอกเลย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยทำไมมันโล่งขนาดนี้ มันจะมีสองทางให้เราเลือกไปฮะ คุณผู้ชมคิดว่าผมจะไปทางไหน ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาดีกว่า เสียง ASMR เสียงเหยียบหิมะ รูฟรูฟรูฟ รูฟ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  เหมือนน้ำลายกระเด็นเต็มไมค์ไปหมด ลงมาได้ไหมฮะ ตอนนี้เรามีแต้มอยู่ที่ 1,330 ไม่ทราบว่าเอาไปทำอะไรได้ เอ๊ะ เหมือนเราจะได้ยินเสียงเหมือนว่าเสียงแบบ8 บิตด้วยอ่ะ ใช่ปะ แนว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  โอเคครับเราลงไปดีกว่าเฮ้ยหัวทิ่ม มีขวาน มีบ้านคนตรงนี้ฮะ ไหนดูเซ เอาเข้า คัดชินเลย
For the sake of the prayers of all the saints, Lord Jesus Christ, our God, have mercy on us.
ด้วยคำวิงวอน ของธรรมิ ข้า ขอแด่พระผู้เป็นเจ้าพระเยซูคริสต์เจ้าขอทรงเมตตาข้าด้วย ก๊อกก๊อกก๊อกมีใครอยู่ไหม มีเสียงหมูอะ
Tisha, I need to go to the other side.
ติช่า ฉันต้องเดินทางไปอีกฝั่งนะ
Georgie, pirate, be quiet.
จอจี้ไพเรตเงียบหน่อยสิ
The animals feel the unholiness.
พวกสัตว์มันรู้สึกถึงความไม่ศักดิ์สิทธิ์ อ้าว
They're just happy to see me.
พวกมันแค่ดีใจที่ได้เจอฉันน่ะ
Tisha, I'm sorry.
ติช่าฉันขอโทษนะ
The animals feel the unholiness.
พวกสัตว์ มันรู้สึกถึงความไม่ศักดิ์สิทธิ์
I brought you some apples.
ฉันเอาแอปเปิลมาให้คุณด้วยนะ
Orlovka, your favorite.
ออลอฟก้าพัน โปรดของคุณไง
Tisha, I must hurry to the train.
ติช่าฉันต้องรีบขึ้นรถไฟ ไปขึ้นรถไฟ เอาแล้วเปิดมาเฮ้ย
<gasps>
เอาแล้วสาดน้ำ
Tisha, what have you done?
อีกแล้วติช่า ทำอะไรอีกเนี่ย
The steps are all wet.
โหเปียกหมด เลย บันไดเปียกหมดแล้ว
Slip and fall again.
เดี๋ยวคุณก็จะลื่นล้มอีกสิ โอ้ น้ำใจงามเสียจริง แม่นาง
Don't worry, Tikhon, I understand.
ฉันรู้ที่คอน ฉันเข้าใจ
Forgive me, for Christ's sake.
โปรดยกโทษให้ฉันด้วย แล้วเราจะไปยังไหนนะฮะเนี่ย นี่สวิตช์ อ้าว เอ้าแล้วเราจะไปยังไงอะ ดึงกลับมาก่อน เนี่ยจังหวะนี้ได้ปะ ฮึบรวดเร็วเอาติดด้วยพอดีเรียบร้อยฮะข้ามมาเรียบร้อย ข้ามได้เองเว้ยไม่ง้อ ตีช่องตีช่าอะไรทั้งนั้น ตีช่า โอ้แล้วอย่างมืดต้องเดินเข้านี้เหรอ เฮ้ยมืดเกิน อ๋อมีตะเกียงฮะ ไหนดูเซ จะเจอผีไหมเนี่ย ไอเวน น่ากลัวจังเลย ข้างขวามีบันไดฮะ
Damn, Tikhon has the key.
กุญแจอยู่ที่ทีคอน
What an imbecile.
ปัญญาอ่อนจริงๆ
Indika loved Tikhon.
อินดิก้ารักทีคอน
Imbecile was a medical diagnosis,
ปัญญาอ่อนเป็นโรคทางการแพทย์
so she was just using the word literally.
แต่เธอใช้คำนี้ว่ากล่าวเขา
In any case,
เพราะไม่ว่ายัง ไงที
Tikhon couldn't hear her.
คอนก็ไม่ได้ยินเธอ
Hypocrisy
การเสแสร้งไม่ใช่การ
isn't
ทำดี
really a virtue.
การทำที่ดีใช่ไหม คืออะไร เราเอาบันไดมาวางอะแล้วปีนข้าม โอเค ฮึบ แล้วต้องไปทางไหนต่อเอ่ย ดูเหมือนว่า ทางนี้จะไปไม่ได้ฮะ เหมือนจะตันปีนนี่เหรอ โห ให้แม่ชีมาปีนอะไรแบบนี้เนี่ยนะ ไอเวน อะไรกันเนี่ย โหแล้วอย่างมืดเลยฮะ นี่คือเส้นทางที่เราจะต้องไป รถไฟเหรอ มุ่งหน้าจดหมายไปส่ง โอเคหมุน ฮึบ เออ แล้วไม่ขึ้นน่ะ
It was as if the convent
เหมือนกับว่าแวนคอน
didn't want to let her go.
แวนไม่อยากให้เธอไป
Even though she knew there was no place closer to God,
เธอรู้ว่าไม่มี ที่ใดจะใกล้ชิด พระเจ้าได้มากกว่านี้
she yearned to leave,
แต่เธอก็ ยังคงอยากที่จะออกไป
at least for a short time.
สักระยะหนึ่ง
Not true.
ไม่จริงนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ กดขวา ค้าง
I think deep inside she hated her monastic cell,
ลึกๆในใจเธอ เธอเกลียดคุกที่เรียก ว่าอาราม
Smaragda's tasteless cabbage soup,
ซุปกะหล่ำปีจืดชืดของส มาแลกด้า
the smell of rotting old women, the even in.
กลิ่นตัว เหม็นของผู้ หญิงชรา
Because of thy boundless mercy and compassion, I dare to approach thee, O Christ.
อ้าว อ๋อ
Receive me as thou didst the publican, the prodigal, and the harlot.
แล้วพอ เราไอ้นี่ปุ๊บ
I have recklessly forgotten thee.
ไหนปล่อยดิ แล้วพื้นแยกฮะ
Just like her personal hygiene, always at lunch, she would carefully clean the devil's work from her denture.
แล้วพูดไม่ หยุดเลย ขอไม่แปลแล้วกัน ดูเหมือน ทางนี้จะขาดนะ เราต้อง
As the lion fell on my sins wounded, so have I also fallen through my sins, and my soul is wounded.
ไปทางนี้ เดินไปทางนี้ แล้วก็
To whom shall I flee for healing, if not to thee, the compassionate Samaritan?
ยังไงต่อ นี่เหรอ
Sister Martha's toothless jokes,
ปีนขึ้น นี่
hated the fuming candles.
O thine unseen grace, for who can tell of thy mighty works?
เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
O Christ, or who can number the multitude of thy wonders?
ภายในจิตใจฮะ
As of old thou didst raise up the paralytic, O Lord God, by thy godlike care and might, raise up my soul, which is palsied by diverse sins and transgressions, and by
นี่ครับ เดินจม มนไป จมมนต่อไป
Praying before entering her cell, before going to sleep, before having a meal.
เอาพอปล่อยแล้วขาดหมดเลย โอเคครับ
And I cry to thee as the prodigal, I ascend before thee, O merciful Father, receive.
เดินท่องไป เรื่อยๆ แล้วตรงนี้
Choir, the Dissonant changeling, signing the cross, fasting, apologizing, pretending to be interested in the lives of the saints, apologizing, repenting, praying,
ดูเหมือนว่า จะเข้าไม่ได้ ฮะ ต้องไปฝั่งนู้นเหรอ
This place to the evil in this barren of good deeds.
อ๋อนี่ไง มีรอย
apologizing, crying, apologizing, apologizing.
สวยงามครับ ปีนขึ้นไป เอาพอละใจเอาพอละใจ
As a disciple of the Lord, O just one, thou hast received the gospel as a martyr.
อ่ะฮะ
Thou art not offended.
แล้วเหมือนว่าเราจะมาถึงแล้วฮะ มาฝั่งนี้ แล้วโอเค
Now I come to thee, my Lord and God, a sinful and burdened one, have no boldness to look up to the gates of heaven because of the multitude of my transgressions.
โดดลงไป เดิน ภาวนาต่อไป ไปตรงนี้ เปิดได้แจ๋ว มีขวด
For as thou Almighty is
เหล้าด้วยฮะ อัน นี้คืออะไรเอ่ย ไหนดูซิ เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจโปรดอวยพรให้ผู้คนของพระองค์และมอบความสงบสุขแก่แผ่นดินของพระองค์ ดูเหมือนจะเป็น
Master.
เหมือนเขาเรียกเหมือนพระปะ อ้าวตอนนี้ไม่ต้องท่องแล้ว ไม่ตะเลิดแล้วฮะ โอเคเราไปต่อ จู่ๆก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ อย่าเสียเวลาสะสมแต้มเพราะมันไม่มีประโยชน์อ้าว กรรม แล้วมันจะมีแต้มให้เราเพื่ออะไร โอเคฮะตอนนี้เรามา ดูอีกฝั่ง เป็นที่เรียบร้อย ก็เดินเหยียบหิมะไป วิ่งได้ไหมวิ่งเลย ไหนดูซิโอ้โหขาวโพลนไปหมดเลย ไปครับข้ามแม่น้ำไปโอ้ตกตกตก โอ้โหแล้วแทบจะไม่มีผู้คนนะบอกเลย แทบจะไม่มีผู้คนหลงเหลืออยู่ เฮ้ย
Fuck.
เสียงปืนบ้าเอ้ย
I'm sorry.
ขอโทษด้วย
Jesus Christ,
ให้ตายสิ
what are you doing here?
เธอมาทำอะไรที่นี่เนี่ยสเตฟาน
The cloistress is here!
มีนักพรหญิงมาที่นี่นักพรตหญิงมาที่นี่
Nun is fine.
The conventual is here!
เรียกว่าแม่ชี นักบวชหญิงอยู่ที่นี่
The nun.
แม่ชี
Listen,
ฟังนะ
you're lucky to
เธอโชคดี มากที่มาเจอกับฉัน
bump into me. I keep missing and
ฉันพลาดตลอดเลย
I'm not good at this.
ฉันไม่ค่อยเก่งเรื่องปืน
Just go,
What?
อะไรนะ
go, go.
ไปสิ ไปไปจากที่นี่
Get out of here. What?
อะไรนะ
What?
ฮะ
Who's there?
ใครอะ ดูเหมือนจะเป็นทหารปะ เหมือนจะเป็นพวกทหารเหมือน ไม่รู้ว่าเรื่องมันเกิดที่ไหนฮะไม่แน่ใจเหมือนกันทหารรัสเซียหรือว่าอะไร โอ้แล้วมี การดีกีตาร์เกิดขึ้นนะ เป็นหมอ คาบไปอยู่
Indeed.
แม่ชีจริงๆ เอาแล้วเราเดินมาหาเขาด้วยเหรอ
You're lucky to bump into him.
เธอโชคดีนะที่เจอเข้ากับเขา
He's...
Not a great shot.
เขายิงไม่แม่นใช่
Yes.
Sorry,
โทษทีนะ
I can help if you let me.
ฉันช่วยคุณได้ถ้าคุณ อยาก
I don't think it can be helped.
ฉันว่าเขาเกินกว่าจะช่วยแล้ว
His nobleness has decided to listen to the visitation one last time.
ล่ะ ท่านผู้นี้ ต้องการฟังเพลง The Visitation เป็นครั้งสุดท้าย
So let him listen.
ให้เขาได้ฟังเพลงเถอะ
Don't interrupt.
อย่าขัดจังหวะเลย
Excuse me, what happened here?
ขอโทษนะมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่น่ะ
Oh. Have you heard the joke about a crowbar in a train toilet?
โอ้แล้ว เหล็กเสียบตูด เคยได้ยินมุก ตลก ในห้องน้ำไหม ไม่ เคย
So there was this train with a bunch of convicts.
คือรถไฟนี้มาพร้อมกับนักโทษกลุ่มหนึ่งน่ะ
They put a spring between two carriages while the train was moving.
พวกเขาวางสปริงไว้ระหว่าง ตู้โดยสารตอนที่รถไฟกำลังแล่น
Tried to plan an escape, I guess.
ฉันว่า คงวางแผนเพื่อหลบ หนีน่ะ
How many died?
มีคนตายกี่คนน่ะ
Mostly fugitives.
ส่วนมากหนีไปได้
Many of them were shot.
แต่มีหลายคนถูกยิง
Ever had to care for the sick?
เคยดูแลคนป่วยมาก่อนไหม
Me, of course, we often have to.
ฉันเหรอเคยสิ เรามักจะทำ
Then come with us to the station.
งั้นมากับเราที่สถานี
All the wounded are there.
พวกคนเจ็บทั้งหมดอยู่ที่นั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Go, go!
เดี๋ยวเข้าขึ้นไป ไอ้บ้าแล้วมันใช่เวลาไหมเนี่ยแล้วดู พื้นแตกหมดแล้วแล้วเราต้องเดินไหมเนี่ย เวรกรรม เวรกรรมไปทางไหนเนี่ย พื้นจะแตกหมดแล้วครับผม เราต้องอ้อมครับ
Well done, Doctor.
ทำได้ดีมาก คุณหมอ
He says the wounded are waiting at the station and then injects a corpse with morphine.
เขาบอกว่าผู้บาดเจ็บรออยู่ที่สถานี หลังจากนั้นก็ฉีดมอร์ฟีนให้กับศพ
Maybe out of respect for his dying wish,
เป็นการ เติมเต็มความ ปรารถนาของผู้ตายใช่ ไหม
or for the size of his appetites.
หรือว่าเขาทรยศทหารของเขา
What do you think?
เธอคิดว่าไงล่ะ น่าจะไม่หรอกมั้ง เขาน่าจะเต็มใจที่จะเสียสละชีวิตอยู่แล้ว มั้งนะ ไม่ทราบเหมือนกัน โอเคครับเราไปกันต่อ ต้องเดินทางไปที่สถานีเหรอ โอ้แล้วป่าอย่างมืดเปิดไฟกันเลย อย่ามีอะไรออกมานะ จริงๆแล้วก็เกือบกลายเป็นศพแล้วนะไอ้นั่นมันยิงโดนนะ โอ้แล้วอย่างมืดที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ดูซิ วันพิพากษา INDIKA เคยเห็นภาพมากมายเกี่ยวกับนรกที่รอคอยคนบาปอยู่แต่ในทางกลับกันเธอจำไม่ได้ว่าเคยเห็นภาพไหนที่แสดงให้เห็นว่าผู้บริสุทธิ์จะทำอะไรในสวรรค์ เป็น เหมือนของสะสม ได้แต้ม ว่าแต่เราต้องไปทางไหน ขึ้นมานี่ฮะ ปึ๊บ ห้องนี้มีอะไรเอ่ย มีเปียโน ปีนได้แต่เล่นไม่ได้เวรกรรม ปีนขึ้นมาทำไมก่อน <laughs> อันนี้เหมือนเป็นรูปแม่ชีฮะ แม่ชีหรือรูปอะไรวะ และตรงนี้ก็ปีนได้เช่นกัน เราขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าฮะ มีอะไรอาจจะมีอะไรน่าสนใจ อยู่ก็เป็นได้โหแล้วพื้นอย่างเอียง เหมือนจะเป็นบ้านที่ทรุดตัวปะ อันนี้เป็นอะไรฮะ ตู้เซฟ อ๋อดัน เหมือนจะต้องดันลงไปข้างล่างหรือเปล่า น่าจะใช่ฮะไอตรงรอยเมื่อกี้เฮ้ย ใจเย็น เหมือนบ้านมันจะพังนะ ปล่อยไป อ๋อ เฮ้ย อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เอามาถ่วงไว้ฝั่งนี้ เออ แล้วก็ เราก็ลงไปปะ เพราะว่าเปียโนมันน่าจะ นั่นไงจริงด้วย ว่าอยู่ทำไมปีนได้ เรียบร้อยฮะ ปีนไป ตู้เซฟตู้เดียวนี่มันทำบ้านพังขนาดนี้ได้เลยเนี่ย ลงไปเฮ้ยแต่ปะเฮ้ย อึ๊บ ทางดีๆก็ไม่ค่อยจะมี ต้องมาปีนป่ายไอเวนเอ้ย ไปครับ ระวังตกนะเดี๋ยว เรียบร้อยโอ้แล้วหลุมศพเต็มหมดเลยฮะ ใช่หลุมศพไหมเอ่ย ขออนุญาตดูนะครับ เหมือนจะเป็น จริงด้วยฮะ เหมือนจะเป็นสุสานครับหลุมศพ แล้วมีของตรงนี้เก็บ ขออนุญาตเก็บ ขอจุดไฟ เพิ่มแสงเทียน เรียบร้อยได้เหรียญ นี่เขานั่งทำอะไรสามีเหรอ
Husband?
Husband.
สามี
I guess he was loved.
คุณคงรักเขามาก
No.
ไม่หรอก อ๋อ มาไว้อะไรแด่สามีฮะ และซ้ายนี่เหมือนจะไปได้ ไม่ได้ ถ้าไปก็น่าจะตก ตรงนี้ไปได้ฮะ โอ้โหมีบ้านคนตรงนี้เข้าไปดูหน่อยดีกว่า ไหนดูซิ อันนี้คืออะไรเอ่ย วันศุกร์ของนักบุญพาราสเกวา พาเวลเซอร์เกเยวิสพ่อของ INDIKA เรียกนักบุญพาราสเกวาว่านักบุญของเด็กผู้หญิง อาจเป็นเพราะเด็กผู้หญิงใช้เขาเป็นสัญลักษณ์ของการบอกรักดูดวงสวดมนต์พาราสเกวาพาราสเกวาแสดงให้ฉันเห็น ถึงคนที่ฉันจะรักตลอดไป ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเมตตา คืออะไร ว้าว เหมือนจะเป็นของเราหรือเปล่า สวดสิสวด ไม่มีอะไรฮะในบ้านหลังนี้ ไปกันดีกว่า ไม่ค่อยมีอะไรให้ค้นคว้าสักเท่าไหร่และตรงนี้เหมือนจะนั่งได้นั่งชมวิวสักครู่ อ๋อ เพื่ออะไร ออกดีกว่า ไป เสียงไม้มันเอียดอาร์ตจริงๆ เฮ้ยใครอะ เข้าได้ไหมไม่ได้ เหมือนเราจะอยู่ในหมู่บ้านแล้วฮะ เสียงปืน เฮ้ยแล้วมีคนกรีด เฮ้ยมีคนกรีด เสียงมาจากทางนี้ฮะ บ้านหลังนี้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ พ่อลูกเหรอหรืออะไร
Stop.
หยุด
Lost your nerve, huh?
ดูเหมือนเธอจะกลัวนะ
Do you stop me?
ไงนะหยุด ฉันทำไม
Since when do you obey me?
ฟังคำพูดของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ยไม่ต้องกังวล
Worry. Fear is a natural reaction life-saving in most cases.
เป็นธรรมชาติที่จะรู้สึกกลัว มันมักจะช่วยให้อยู่รอดได้นานขึ้น เฮ้ย
What is your goal? To help the girl or show what a hero you are?
ที่จะทำอะไรน่ะ ช่วยผู้หญิงคนนั้นเหรอ หรือแค่แสดงความกล้าของเธอ เพื่อใครล่ะ
Exactly. If you're trying to help, there's no chance.
นั่นแหละ หากเธอคิด ที่จะช่วย มันไม่มี
Chances in a time like this.
ช่วยเลยอย่าคิดมากเฮ้ยเฮ้ยมันเห็น เวรละ เวรละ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  กั้นหายใจไว้ กั้นหายใจไว้ทุกคน
Listen to her. Doesn't like getting abandoned in the middle of an act. What? Did you see the size of that thing?
อะไรจะ อยู่
Maybe you wanted to join.
เฮ้ยแล้วมือใครวะ เฮ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
Not bad either.
ก็พอใช้ได้ ใช้อะไรเออ
Didn't have enough, you motherfucker.
ใครมาช่วยวะยังไม่หนำใจอีกเลยไงวะไอ้เวน
He's back at it again.
ไม่เคยรู้จักพอ
Piece of shit.
แต่ละเลวระยำ
Fuck you.
โอ้เลยใช้ปืนโขกเขกบาล ไม่ยิงด้วยนะ โอ้โหแล้วมันมานอนทับเรา ไอเวน ขอบคุณครับที่ช่วย เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย
On my way.
อย่ามาเกะกะฉัน ให้ตายเสียพวก
Hold on.
เดี๋ยวสิ
Wait!
รอก่อน
Stop yelling.
เงียบเลยตะโกน สิ
You saved me, and
คุณช่วยชีวิตฉันไว้
I've saved someone too.
ฉันก็อยากช่วยบาง
Poor girl, a little more and she could have...
ฉันก็ช่วยบางคน ไป ผู้หญิงคนนั้นอีกนิดเดียวเธอ ก็
Lord have mercy on for us.
พระเจ้าได้โปรดยก โทษให้คนบาป
You didn't see, she got away.
คุณ ไม่ทันเห็นเธอหนีไปได้
Well, I don't know how much,
คือฉันไม่รู้มันยังไง
but if it weren't for me,
ถ้าฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นก็ คงพ
deliver sinners from...
ระเจ้าโปรดช่วยเราให้รอดพ้นจากคนบาป ด้วย
Sorry, what is your name?
ขอโทษนะคุณชื่ออะไรอ่ะอิเลีย
Ilya.
Indika.
ฉันอินดิก้า
You know, they say that every hour that a patient doesn't get medical attention, their chance of survival is halved.
ว่ากันว่า ชั่วโมงที่ผู้คนป่วย โอกาสรอดของพวกเขาก็ ลดลงครึ่งหนึ่ง
Crazy thing to say, to be honest. It makes no sense to generalize like that.
ฉันรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ ไม่สมเหตุสมผลเลยที่จะ สรุป แบบนั้น
Do we include every case?
ไม่รู้ว่ารวมแผลที่นิ้วด้วย
No idea where to take it or where it came from.
หรือเปล่า ไม่รู้ว่า จะไปไหนหรือว่ามาจากไหน
Sister!
ซิสเตอร์
Did you arrive safely?
คุณปลอดภัยไหม
No incidents?
มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
Pasyuk, is that you?
แพสยุกนั่นแกเหรอ
Wait a second!
รอกันสิเฮ้ย เอ้า
Guys,
ยิงทำไมอ่ะ
don't you dare, all right?
เวรกรรม
Hey, you,
นี่แก
drop your weapon.
ทิ้งอาวุธของแกนะ
Drop it!
ทิ้งสิ
You drop your weapon!
มึงก็ทิ้งก่อนเฮ้ยอย่ายิงกัน เอ้า
You throw your rifle here.
โยนปืนของแกมาที่ นี่
Don't taint
อย่าให้จิตใจแกต้องแปดเปื้อนบาป
your conscience with sin.
You're going nowhere, mate.
แกหนีไม่พ้นหรอกพวกเข้าใจไหม
All right? You won't
แต่แกไม่มีทางหรอก ทำได้
manage.
ไม่มีทางทำได้
I've got nothing to lose.
ฉันไม่มีอะไรให้เสียอีกแล้วเฮ้ย
Fine, just
ก็ได้แต่อย่า
don't shoot, all right?
ยิงอย่ายิง ไอเวน อย่าไปยิงเขา โหแล้วแขนถือแก้วอยู่ด้วยฮะน่าจะหัก เป็นการดามแบบใหม่ เฮ้ยระวัง ระวัง กูจะเข้าข้างใครดีวะเนี่ยเวรกรรม
To do it like this.
มันทำแบบนี้ <laughs> ไอเหล่านี้ก็ แม่งเอ้ย
Get on.
ขึ้นไป
Get on him. I'm telling you, go.
ขึ้นไปสิ ฉันบอกให้เธอไปเร็ว
Go. Get on.
ขึ้นควบไปเลย <laughs> เวนเอ้ย โอ้โหแล้วเราต้องมาปั่นจักรยานเหรอ ไปสอนเขาซะ งั้น
Get going.
ขับไปเลย
Get going, I'm telling you.
ขับสิฉันบอกให้ไปไง
Think I won't
แกคิดว่าฉันจะไม่เจอแกหรือไง
find you, huh? Come on in!
ก็เอาสิวะ เอ้ยเดี๋ยวโดน เรา ไอเวนเอ้ยเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นครับเนี่ย